ดีค่ะดีออนดีริวนะคะ วันนี้จะพาไปเปิดประสบการณ์ใหม่เที่ยวผับที่เซี่ยงไฮ้กันค่ะทุกคน ไม่ได้เข้าผับมานานแล้วนะคะ วันนี้เพื่อนสาวพามาบุกที่นี่เลยค่ะ INS ค่อนข้างไกลนะคะ เดินทางมาตั้ง สามสิบ นาทีแน่ที่นี่มีด้วยกัน หก ชั้นเลย
วันนี้นะคะเรามาเปิดโลกที่เซี่ยงไฮ้ ผับจีน มีไกด์นะคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ที่นี่นะคะเป็นผับที่มีทั้งหมด หก ชั้นด้วยกันค่ะ เราสามารถมาซื้อบัตรหน้าทางเข้าได้เลยนะคะ หรือซื้อผ่าน ทริป ดอท คอม มาล่วงหน้าก็ได้ค่ะ ราคาแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะ แล้วก็สามารถซื้อแบบเหมาได้เลยนะคะ แบบเราจ่ายไป สองร้อยแปดสิบแปด ค่ะ ก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะมีเครื่องดื่ม welcome ให้เราด้วยค่ะ แต่ที่นับรวมๆกันเนี่ยก็ได้ประมาณ สี่ drink นะคะ ก่อนเข้าก็ไปขอแวะรองท้องก่อนค่ะ เดี๋ยวปวดท้อง มีร้านข้างๆนะคะ คุณป้ายืนผัดอยู่น่าอร่อยมากเลยค่ะ ทุกคนก็มานั่งแวะทานกัน ท้องแล้วพร้อมเต้นไปลุยกันเลยจ้า
ดูเหมือนเข้าดิสนีย์แลนด์ ไหนวะ
เราก็ขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ มาเริ่มกันที่ชั้นสองค่ะ เป็นจุดแรกเนาะ ชื่อร้าน Hush ค่ะ จุดนี้นะคะ ได้คูปองดื่มมาสอง drink ด้วย แต่ drink เลือกไม่ได้นะคะ บาร์เทนเดอร์เขาเลือกให้ บรรยากาศเพลงในร้านกันค่ะ นี่เป็นดื่มแรกของพวกเรา ด้วยความที่ไม่มีใครเตรียมตัวมาก่อนว่าจะมาผับพศไทยของเราก็เลยสู้พศจีนไม่ได้เลยนะคะ เรื่องการแต่งตัว
Gotta kick back sometimes and wonder how life would have been if I never did take them risks and would have floating and I won't go under. Been out of town for a month. Absence made the love grow fonder. U K rap or U K drill, gotta mention my name if you talk about the genre. How can I be homophobic?
ไปค่ะ ก็แวะมาโซนชั้นหกนะคะ เราเริ่มจากข้างบนลงล่างมั่งทีนี้นะคะ เมื่อกี้เริ่มจากข้างล่างเนาะ ก็ขึ้นลิฟต์มาเลยค่ะทีเดียวข้างบนชั้นหก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะกับลาฟินค่ะ ได้คูปองมาหนึ่งดื่มด้วยนะคะ
来财来来财来财来来，总是你跟你对应好运八方来，上了才能聚，你不出手说了在。西北西南，步步高升，八方来财，四海为家，家兴旺，百事可乐，千事吉祥，万事。
ต่อไปลงมาต่อที่ชั้นห้าค่ะ จะบอกว่าชั้นห้าไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ บรรยากาศสบายๆค่ะ เป็นแบบโอ s คูลนิดนึงนะคะ จากที่ฟังคนอื่นเข้ามา แต่ก็ไปฟังเพลงกันค่ะ ต่อไปชั้น สี่ เป็นบาร์ของผู้ค่ะ ผู้อย่างเดียวค่ะ แต่ว่าผู้หญิงก็สามารถเข้าไปได้นะคะ ก็จะมีผู้มายืนเต้น ต่อไปตรงนี้ชั้น สาม นะคะ เราได้มาอีกหนึ่งดื่มค่ะในชั้นนี้นะคะ
อันนี้ชั้นสามนะคะ ชั้นสาม สาวๆ โชว์ข้อมือสิคะ นักล่า